นี่เจ้าอย่ามัวแต่มองซ้ายมองขวาอีก ข้ากำลังพูดกับเจ้าอยู่ เจ้าต้องตาข้าผู้เป็นจักรดินีแล้ว ใครใช้ให้เจ้าหล่อเหลาปานนี้ แถมยังทำอาหารอร่อยถึงเพียงนี้ ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าเลือกสองทาง หนึ่งคือให้ข้าแต่งงานกับเจ้า สองคือให้ข้าหักขาเจ้าแล้วค่อยแต่งงานกับเจ้า ทันใดนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งเข้ามา รายงานข่าวดีแก่องค์ชายศักดิ์สิทธิ์ด้วยความยินดี ข่าวดีข่าวดีพะยะค่ะ เขานอนไขว่ห้างอยู่บนพื้นหญ้า แล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่ามาสิ องค์ชายศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดินีแห่งนิกายมารสวรรค์ได้ส่ง ของขวัญมาให้ประมุขศักดิ์สิทธิ์ ต้องการแต่งตั้งท่านเป็นพระสวามีของนาง เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็แทบกระอักเลือด เจ้าว่าอะไรนะ ข้าเนี่ยนะถูกจักรพรรดินีแห่งนิกายมารสวรรค์หมายตา วันนี้ข้าหลินจิวขอประกาศ ต่อให้ต้องเป็นโสดไปตลอดชีวิต ข้าก็ไม่มีวันเป็นพระสวามีของจักรพรรดินีแห่งนิกายมารสวรรค์เด็ดขาดคำเล่าลือในยุทธภพ คนของนิกายมารเห็นชีวิตคนเป็นผักปลา หากถูกจักรพรรดินีแต่งงานไปด้วยจริงๆ ต่อไปคงไม่มีวันสงบสุขแน่ ติ้งตรวจพบ host ที่เหมาะสมผูกมัดสำเร็จ ได้รับภารกิจแรก เป็นพระสวามีของจักรพรรดินีแห่งนิกายมารสวรรค์ รางวัลกายาเต๋าสวรรค์บำเพ็ญเพียร15 ปี เมื่อได้ยินเสียงในหัว แม้จะเป็นคนฉลาด เขาก็เข้าใจในทันที ว่านี่คือนิ้วทองคำที่ผู้กลับชาติมาเกิดทุกคนต้องมี แต่ไม่มาเร็ว ไม่มาสายกลับมาปรากฏตัวในตอนนี้พอดี เจ้าให้ภารกิจนี้มาหมายความว่ายังไง นี่คือการบังคับให้ข้าไปเกาะภรรยากินใช่ไหม เขาเรียกเสี่ยวลิ่วเข้ามาเจ้ามานี่ เรามาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับจักรพรรดินีคนนั้น แล้วค่อยว่ากันเรื่องแต่งงาน เมื่อเห็นสีหน้าของเขาเสี่ยวลิ่วก็งงงวย อันดับแรก พลังของนางอยู่ในระดับสูงสุดของทวีป นิกายมารภายใต้การบังคับบัญชาของนางก็เป็นกองกำลังชั้นนำ สามารถติด1 ใน 3อันดับแรกได้ เขาถูคางอย่างครุ่นคิด การบำเพ็ญเพียรระดับสูงสุดของทวีปอย่างน้อยก็ต้องอยู่ระดับปรมาจารย์ องค์ชายศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เล็กๆแห่งนี้ นางมองเห็นข้อดีอะไรในตัวเรากันแน่ ได้ยินมาว่าคนในนิกายมาหลายคน มักจะมองหาเตาหลอมเพื่อบำเพ็ญเพียร หรือว่านางอยากจะจับตัวข้ากลับไป ขังไว้ในห้องใต้ดินที่มืดมิดไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน ทุกวัน ทรมานเพื่อช่วยให้นางบรรลุวิชาศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ เขายิ่งคิดยิ่งหวาดกลัวยิ่งรู้สึกว่าตนเดาถูก แต่ภารกิจที่ระบบมอบให้ก็น่าดึงดูดเกินไป ไม่อยากพลาด หรือว่าจะลองเสี่ยงดูสักตั้ง ไม่เข้าถ้ำเสือไฉนเลยจะได้ลูกเสือ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็มองเสี่ยวลิ่วแล้วยิ้มถามว่าจักรพรรดินีคนนั้นอยู่ที่ไหน เรียนองค์ชายศักดิ์สิทธิ์นางกำลังสนทนากับประมุขศักดิ์สิทธิ์อยู่ขอรับ เมื่อได้ยินดังนั้นหลินจิ๋วก็ไม่ลังเล บินตรงไปยังโถงใหญ่ของประมุขศักดิ์สิทธิ์ทันที พอไปถึงเขาก็เห็นชายวัยกลางคน กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ประธานนั่นคือหลินหยวนจือ ซึ่งเป็นบิดาของเขา ข้างๆเขามีหญิงสาวอายุราว20 ปีนั่งอยู่ นางสวมชุดสีม่วงและมีผ้าคลุมหน้า แต่จากดวงตาที่ใสสว่าง ก็พอจะเดาได้ว่านี่คือหญิงงามล่มเมือง เมื่อเห็นเขามาถึงหลินหยวนจือก็ยิ้มกว้างเดินเข้ามา แต่มือขวาที่สั่นเทา ได้เผยความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ตอนนี้เป็นโลกของคนหนุ่มสาวอย่างพวกเจ้าแล้ว พ่อคนนี้ไม่ขอเข้าไปยุ่งด้วย พวกเจ้าสองคนคุยกันไปเถอะพ่อยังมีธุระ พูดจบเขาก็ใช้พลังกลายเป็นเงา พุ่งออกจากโถงใหญ่ สวัสดีข้าคือหลินจิ๋ว เขาเผลอยื่นมือออกไป แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ ว่าโลกนี้ดูเหมือนจะไม่มีธรรมเนียมการจับมือ จึงตั้งใจจะดึงกลับ ไม่คาดคิดว่าหญิงสาวตรงหน้าจะจับมือเขา เยี่ยอินเสวีย เสียงใสเย็นเยียบดังออกมาจากนาง หลินจิ๋วขมวดคิ้วเสียงนี้คุ้นมาก แม่นางพวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือไม่ เขาสงสัยเล็กน้อย เสียงนี้ทำไมเหมือนกับ ผู้หญิง ที่น่ารำคาญที่เจ้าเจอในแดนลับเทียนหยวน เมื่อไม่นานมานี้ เจ้าว่าไงนะ เยี่ยอินเสวียเอื้อมมือไปถอดผ้าคลุมหน้าออก ขนตายาวของนาง สั่นไหวเบาๆทุกครั้งที่กระพริบตา ผิวขาวผ่องอมชมพูระเรื่อ เมื่อเห็นใบหน้างดงามของนางปรากฏขึ้น เขาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ มิน่าล่ะถึงได้เจาะจงอยากแต่งงานกับข้า ตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างแล้ว เยี่ยอินเสวียยิ้มหวาน มองท่าทางตกตะลึงของเขาแล้วพูดว่า ข้าบอกแล้วว่าข้าจะแต่งงานกับเจ้า พี่สาวพวกเราอย่าล้อกันเล่นเลยได้ไหม และอีกอย่างตอนนั้นก็มีแต่พี่ที่พูดพร่ำอยู่คนเดียว ข้าไม่ได้พูดอะไรสักคำ ครั้งก่อนตอนที่อยู่ในแดนลับเทียนหยวน เขาบังเอิญพบเยี่ยอินเสวีย แล้วก็ถูกนางเกาะติดไม่ยอมปล่อย ตลอด1 เดือนในแดนลับ ทุกวันนางจะคอยเดินตามต้อยๆ ไม่บ่นว่าเนื้อสูนที่เขา ย่างไม่อร่อยก็หาเรื่องแกล้งเขา ในที่สุดเมื่อแดนลับปิดลง เขาก็คิดว่าคราวนี้คงหนีนางพ้นเสียที นึกไม่ถึงว่าคำพูดที่ว่าจะแต่งงานกับตนเป็นแค่เรื่องล้อเล่น ไม่คาดคิดว่านางจะตามมาถึงบ้านจริงๆ ข้าไม่สน ยังไงสชาตินี้เจ้าก็เป็นคนของข้าแล้ว เมื่อกี้ข้าคุยกับท่านอาเสร็จแล้ว พระเจ้าเรียกท่านอาแล้วเหรอเนี่ย ข้ามาช้าไปอีกหน่อย นางคงจะเรียกเป็นพ่อเลยใช่ไหม ตอนนี้หลินจิวอยากจะสบถออกมา อุตส่าห์รอจนแดนลับปิด เพื่อหนีจากผู้หญิงน่ารำคาญคนนี้ ไม่นึกเลยว่าจะหนีไม่พ้นกรงเล็บของนาง ตอนนี้นางเป็นจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แขนขาเล็กๆที่อ่อนแอของข้า ไม่ช้าก็เร็วคงถูกนางเล่นจนยับเยิน เยี่ยอิงเสวียหน้าแดงเล็กน้อย พี่ก้าวน้อยตอนนี้ยังพัฒนาไม่เร็วพอเหรอ ต่อไปก็เป็นเรื่องไม่ช้าก็เร็ว เมื่อเห็นท่าทางเขินอายของนาง เขาไม่คิดว่าตนแค่พูดเล่นๆแต่นางกลับคิดจริงจัง ช่างเถอะบางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตา เขาเหลือบมองภารกิจของระบบ แล้วก็มองคนงามตรงหน้า มาโลกนี้มีภรรยาที่รักตนถึงเพียงนี้ ก็ถือว่าสมหวังแล้ว เขาเลิกต่อต้านแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทำไมไม่สบายใจยอมรับมันล่ะ ดวงตา เยี่ยอิงเสวียเป็นประกายงั้นเจ้าก็ตกลงแล้วใช่ไหม แม้นางจะใช้กำลังบังคับเขาไปได้ แต่ทำเช่นนั้นจะทำให้เขาระแวงตน หากเขาสามารถตกลงด้วยความเต็มใจ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต่างยินดี เมื่อเห็นเขาพยักหน้า อารมณ์ของเยี่ยอินเสวียก็เหมือนลอยขึ้นไปบนยอดเขา ความรู้สึกวิเศษแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ข้าไปคุยกับท่านพ่อสักครู่ เรื่องจะไปหรืออยู่ข้าตัดสินใจเอง หลินจิ๋วพูดจบก็หันหลังเดินจากไป เยี่ยอินเสวียมองตามแผ่นหลังของเขา ในใจก็เบ่งบานด้วยความหวานชื่น เมื่อเขาเดินไปไกลแล้ว นางก็ค่อยๆเดินออกจากโถงใหญ่ ถอดสร้อยคอที่คอลงมา ตรงกลางมีแม่กุญแจอยู่ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร จากนั้นนางก็หยิบม้วนภาพออกมาจากแหวนมิติ พี่ก้าวน้อย ในที่สุดน้องก็ได้กลับมาอยู่ข้างๆพี่แล้ว ต่อไปนี้น้องจะไม่จากไปเงียบๆอีกแล้ว ตอนนี้หลินจิ๋วประสานมือไว้ข้างหลังแล้วยิ้มอย่างสบายใจ แม้ว่าจะได้เป็นพระสวามีของคนอื่น แต่ฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งขนาดนี้ ข้าก็สามารถสบายๆได้หน่อย ชีวิตสบายๆที่เกาะผู้หญิงกินชาติที่แล้วยังไม่ได้ลอง ชาตินี้ต้องกินให้พอ เพียงแต่ไม่รู้ว่าภารกิจของระบบนี้นับอย่างไร ต้องแต่งงานอย่างเป็นทางการถึงจะเสร็จ หรือแค่ทั้งสองฝ่ายยอมรับความสัมพันธ์ ก็จะให้รางวัลทันที คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เขาจึงเรียกหาระบบในใจ รางวัลนับอย่างไร เพียงแค่จักรพรรดินีเรียก host ว่าสามี รางวัลจะถูกมอบให้ทันที เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็เข้าใจเรื่องนี้จะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย ต้องดูว่าเย่อิงเสวี่ยคิดอย่างไร ทันใดนั้น ร่างงามร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา ท่านพี่ ลิ้นจิวขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจสำเร็จ รางวัลถูกส่งไปยังพื้นที่ระบบแล้ว พร้อมกันนี้ระบบได้เปิดใช้งานแล้ว เย่อินเสวียรีบเอามือปิดปากเล็กๆของตน เมื่อกี้เผลอพูดหลุดปากออกไป ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่า นางแอบมองเขา เห็นเขาดูเหมือนไม่สนใจก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ตอนนี้เขากำลังยืนเหม่อ กำลังเดินเล่นอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่รางวัลกลับตกลงมาจากฟ้า ดูเหมือนว่าเสียงเรียกท่านพี่เมื่อกี้เขาไม่ได้หูฝาดไป เขาหันกลับไปมองเย่อิงเสวีย เห็นท่าทางขี้อายของนาง มุมปากของเขาก็เผลอ โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้าแย่ เมื่อกี้เรียกข้าว่าอะไร เรียกอีกทีสิ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่อิงเสวียก็ชะงัก รอยแดงลามไปถึงใบหู ใบหน้าของนางแดงก่ำ ไม่คิดว่าจะถูกเขาได้ยิน ไม่ใช่เจ้าหูฝาดไปแล้ว เย่อินเสวียมีท่าทีตื่นตระหนกเล็กน้อย นางเป็นถึงจักรพรรดินี จะมาเพราะแค่เผลอพูดผิดครั้งเดียว และถูกองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ตัวเล็กๆจับจุดอ่อนได้แบบนี้ได้อย่างไร เรื่องนี้ถ้าลือออกไป ภาพลักษณ์ที่สูงส่ง เย็นชาของนางจะรักษาไว้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าข้าจะหูฝาดไปจริงๆ เขาทำทีเป็นไม่สนใจไม่ซักไซ้ต่อ รางวัลก็ได้รับแล้ว อย่านางเล่นนิดหน่อยก็พอแล้ว หากทำต่อไปเกรงว่าเย่อินเสวียจะโกรธจริง ยังไงซะอีกฝ่ายก็อยู่ระดับปรมาจารย์ เขาไม่ควรหาเรื่องตาย เย่อินเสวียพวกเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ เย่อินเสวียก็เดินเข้ามาข้างๆ ยิ้มแล้วคล้องแขนเขา เมื่อไหร่ก็ได้ ข้าไม่ชอบความวุ่นวายทุกอย่างเรียบง่ายก็พอ เขาก็ไม่อยากจะป่าวประกาศให้โลกรู้ หากให้คนทั่วไปรู้ว่าเขาแต่งงานกับจักรพรรดินี คงไม่พ้นถูกเรียกว่าเป็นพวกเกาะเมียกิน หรือเป็นพวกแมงดาใช่ไหม ข้าก็คิดเช่นกัน เย่อินเสวียพยักหน้าเห็นด้วย ดวงตายังคงจ้องมองเขาไม่วางตา เมื่อเห็นนางเป็นเช่นนี้เขาก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าการเผชิญหน้ากับหญิงสาวสวย ที่ในสายตามีแต่เงาของตนเอง ในวินาทีนี้หัวใจของเขาก็สั่นไหว งั้นเจ้าดูแล้วตัดสินใจแล้วกันนะ ข้าไปบำเพ็ญเพียรต่อก่อน เขาดึงแขนที่ถูกเย่อินเสวียคล้องไว้ออก ไม่กี่ก้าวก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เย่อินเสวียมองเงาของเขาที่ลับไป แล้วก็หันหลังเดินจากไป ขณะนี้ที่ลานเล็กๆที่เขาอาศัยอยู่ ตัวอักษรแถวแรกที่ปรากฏขึ้นในหัวของเขา คือชื่อของระบบ ระบบความรัก แต่ละคำเขารู้จักหมด แต่พอรวมกันแล้วทำไมถึงเข้าใจยากเช่นนี้ ขณะนี้ระบบได้ยอมรับความรักของ host และจักรพรรดินีแห่งนิกายมารสวรรค์แล้ว host เพียงแค่ต้องใกล้ชิดสนิทสนมกับจักรพรรดินีทุกวัน พร้อมทั้งทำภารกิจลับให้สำเร็จ ก็จะได้รับคะแนนสะสม ไอเทมและรางวัลอื่นๆ คะแนนสะสมสามารถใช้สุ่มรางวัลได้ ครั้งละ100คะแนน คำแนะนำสั้นกระชับจริงๆ ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้เขาก็ไม่เคยมีความรัก จะไปรู้อะไรเรื่องความรักกันเล่า ช่างเถอะมีดีกว่าไม่มี บัดนี้ฟ้ามืดแล้ว พระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่บนท้องฟ้า เขายืนอยู่บนยอดเขาดวงตา ล้ำลึกจ้องมองพระจันทร์ ในมือของเขามีแสงวาบขึ้น ปรากฏสร้อยคอเส้นหนึ่ง มีจี้เป็นรูปกุญแจ ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็เดินมาอยู่ตรงหน้าเขา ข้าบอกท่านพ่อของเจ้าแล้ว พรุ่งนี้ พวกเราจะแต่งงานกันที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ลั่วซางแห่งนี้ เขาพยักหน้าตอบแล้วหันหลังประสานมือไว้ข้างหลัง เยี่ยอินเสวียเดินขึ้นมายืนเคียงข้างเขา มองใบหน้าด้านข้างของเขา มุมปากเผยรอยยิ้มอ่อนโยน พี่ก้าวน้อยน้องมาแล้ว นางพูดอะไรนะ เขาเหมือนได้ยินเสียงกระซิบ จึงหันไปมองเยี่ยอินเสวียด้วยความสงสัย เยี่ยอินเสวียไม่มีอะไร แค่น้องดีใจมากเท่านั้นเอง ด้วยระดับของนาง ไม่ยากที่จะสังเกตเห็นกุญแจ ในมือของเขา เมื่อครู่นางเพียงแค่ไม่คาดคิดว่าเขายังจำตนได้ แต่ตอนนี้นางยังไม่ต้องการให้เขารู้ ว่านางคือเสี่ยวเสวียในวันวาน นางต้องการรอหลังจากแต่งงานแล้ว จะให้เซอร์ไพรส์ใหญ่แก่เขา เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ยิ่งสงสัยมากขึ้น รู้สึกว่าภรรยาในอนาคตคนนี้ของตน ดูเหมือนสติจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาไม่ตอบ เพียงแค่มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วพูดเบาๆ อากาศเย็นแล้วกลับห้องพักผ่อนเถอะ เยี่ยอินเสวียได้ยินเช่นนั้นก็หน้าแดงระเรื่อพยักหน้าเบาๆ เขาก้าวยาวๆเดินนำไป บนยอดเขามีลานเล็กๆส่วนตัวของเขา ข้างในมีห้องพักไม่น้อย คืนนี้นางพักห้องนี้นะข้าอยู่ห้องข้างๆ เยี่ยอินเสวียมองไปรอบๆห้องตาก็เป็นประกาย นี่เป็นครั้งแรก ที่นางเห็นการตกแต่งแบบนี้ สายตาอยากรู้อยากเห็นกวาดไปรอบๆไม่หยุด เมื่อเห็นท่าทางของนาง ในใจเขาก็เกิดความภาคภูมิใจขึ้นมา นี่คือแก่นแท้ ที่สืบทอดมา5000 ปีจากชาติก่อนเชียวนะ เขานอนอยู่บนเตียงของตนเอง สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจลับสำเร็จ ชมจันทร์กับเย่อินเสวีย รางวัล100 คะแนนสะสมอภรศักดิ์น้ำแข็ง เมื่อได้ยินเสียงประกาศเขาก็งงไปชั่วขณะ ไม่นึกเลย ว่าแค่ชมจันทร์ก็สามารถเปิดภารกิจลับได้ เขาหยิบอภรศักดิ์น้ำแข็งออกจากพื้นที่ระบบ น่าเสียดายที่ขนาดเล็กเกินไป ดูเหมือนจะเป็นของสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ช่างเถอะพรุ่งนี้ก็แต่งงานแล้ว มอบให้เย่อินเสวียก็แล้วกัน ตนเองใส่ไม่ได้ มอบให้ภรรยาในอนาคตก็ไม่ทำให้คุณค่าของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ลดลง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาบิดขี้เกียจ ขยี้ตาที่ยังง่วงงุน แล้วเดินไปที่ห้องของเยี่ยอินเสวียเคาะประตูเบาๆตื่นหรือยัง น่าเสียดายที่ข้างในไม่มีใครตอบ เสียงเคาะประตูดังกังวาน เขาจึงผลักประตูเข้าไปขมวดคิ้วเล็กน้อย ประตูไม่ได้ล็อก ห้องว่างเปล่าไม่มีเงาของใครเลย เขาพึมพำแล้วเดินออกจากห้อง ไปทำธุระส่วนตัวง่ายๆ ขณะนั้นเสี่ยวลิ่วก็เดินเข้ามาพูดว่าองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ ท่านประมุขศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านไปพบ อย่างไรก็ตามบรรยากาศของดินแดนศักดิ์สิทธิ์วันนี้ ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติ แต่ละลานของศิษย์ทุกคนแขวนโคมแดง ที่ลานประลองยุทธก็แปลกไป ไม่มีใครฝึกฝนเลยสักคน ภายในโถงใหญ่ของประมุขบิดาของเขากล่าวว่า จิวเอ๋อวันนี้เป็นวันมงคลของลูก พ่อไม่ได้ป่าวประกาศออกไป แค่แจ้งให้ศิษย์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทราบเท่านั้น เช่นนั้นก็ดีขอรับลูกไม่ชอบความวุ่นวาย จักรพรรดินีถูกแม่ของลูกพาตัวไปแล้ว นางกำลังแต่งหน้าอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ถึงบางอ้อ มิน่าล่ะตอนเช้าถึงไม่เห็นนาง ที่แท้ก็ถูกท่านแม่พาตัวไป นี่คือชุดมงคลที่แม่ของลูกอดนอนทั้งคืน เพื่อเย็บให้ลูก อีกเดี๋ยว พวกเจ้าสองคนจะแต่งงานกันที่โถงใหญ่ของประมุขแห่งนี้ เขาพยักหน้ารับชุดแล้วเดินจากไปตอนเที่ยง พระอาทิตย์ขึ้นสูง ศิษย์ทุกคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มารวมตัวกันอยู่หน้าโถงใหญ่ ศิษย์หญิงบางคนน้ำตาคลอเบ้าบางคนตาแดงก่ำ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว เสี่ยวลิ่วหยุดอยู่หน้าโถงใหญ่ ตะโกนเสียงดัง เชิญบ่าวสาวเข้าสู่พิธี เขาจูงมือเย่อิงเสวีย ระหว่างมือขาวนวลของพวกเขามีลูกบอลผ้าไหมสีแดง เย่อิงเสวียสวมผ้าคลุมหน้าสีแดง ชุดมงคลที่งดงามประดับด้วยอัญมณีนับไม่ถ้วน ทั้งสองเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ศิษย์ชายรอบๆต่างโห่ร้องไม่หยุด ขอแสดงความยินดีกับองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ที่ได้พบคู่ครอง ขอให้องค์ชายศักดิ์สิทธิ์มีบุตรชายในเร็ววัน ทั้งสองเดินมาถึงหน้าโถงใหญ่ เขาเอ่ยขึ้น ขอบคุณศิษย์น้องชาย ศิษย์น้องหญิงที่มาร่วมงานแต่งของข้า ลิ้นจิ๋วรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เขาประสานมือคารวะทุกคน ท่านองค์ชายศักดิ์สิทธิ์เกรงใจเกินไปแล้ว ท่านแต่งงานพวกเราก็พลอยยินดีไปด้วย คำอวยพรหลั่งไหลเข้ามาดุจสายน้ำ รอจนเสียงค่อยๆเงียบลง เสี่ยวลิ่วถึงกล่าวต่อข้าขอประกาศ พิธีมงคลสมรสเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ใต้ผ้าคลุมหน้าสีแดง ใบหน้าของเย่อินเสวียแดงระเรื่อ ดวงตาใสราวกับน้ำในฤดูใบไม้ร่วงมองทะลุผ่านผ้าคลุมหน้า นางจ้องมองเขาอย่างหลงไหล หลังจากทำพิธีเสร็จ เขาและ เย่อินเสวียก็เดินไปยังสวนหลังของโถงใหญ่ เลือกห้องหนึ่งตามใจชอบแล้วทั้งสองก็เดินเข้าไป ท่านพี่เปิดผ้าคลุมหน้าให้น้องเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นมือของเขาก็สั่น เรื่องราวในวันนี้ ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน จากก้นบึ้งของหัวใจ ยังคงไม่อยากเชื่อว่าตนเองแต่งงานแล้ว เขาพยายามทำให้มือไม่สั่น ค่อยๆเปิดผ้าคลุมหน้าสีแดงขึ้น ใบหน้างดงามค่อยๆปรากฏขึ้น แม้เย่อินเสวียจะแต่งหน้าอ่อนๆ แต่บนใบหน้าที่งดงามอยู่แล้ว ก็ยิ่งเพิ่มความน่ารักและมีเสน่ห์มากขึ้น เขาเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มของเย่อินเสวียเบาๆ สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลที่ส่งผ่านเข้ามาในฝ่ามือ ราวกับกำลังลูบและหยกเนื้อดี แต่ถึงแม้ข้าจะกลายเป็นสามีของนาง อย่าง กระทันหันเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ แต่ข้าไม่ใช่คนมักง่าย ข้าไม่สามารถให้สัญญาอะไรที่ยิ่งใหญ่กับนางได้ แต่ข้ารับประกันว่าตราบใดที่ข้ายังมีข้าวกิน จะไม่ปล่อยให้นางต้องหิวโหยเด็ดขาด เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเขา เย่อินเสวียก็หัวเราะคิกคัก ต่อไปนี้ให้ข้าปกป้องท่านเอง ใครกล้ารังแกท่านข้าจะฆ่าล้างโคตรมัน เขามองท่าทาง ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีของนาง ในใจก็คิดว่าด้วยฐานะจักรพรรดินีแห่งนิกายมาร คำพูดนี้นางอาจจะทำจริงก็ได้ ในเมื่อพวกเราแต่งงานกันแล้วของป้องกันตัวชิ้นนี้ นางก็รับไว้ใช้ก่อนแล้วกัน มือข้างหนึ่งของเขามีแสงวาบขึ้นอภรณ์ศักดิ์น้ำแข็ง ที่ระบบให้รางวัลเขามาก่อนหน้านี้ก็ปรากฏขึ้น นี่คือกลิ่นอายของระดับศักดิ์สิทธิ์ เย่อินเสวียตกใจจนเอามือปิดปาก แม้แต่ในนิกายมารของนาง อาวุธระดับศักดิ์สิทธิ์ก็มีเพียงแค่3ชิ้นเท่านั้น ไม่ได้ของสิ่งนี้ล้ำค่าเกินไป ข้ารับไว้ไม่ได้ เมื่อเห็นนางปฏิเสธเขา ก็แกล้งพูดว่านางไม่ต้องการเหรอ งั้นข้าคงต้องเอาไปให้คนอื่นแล้ว เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้น เย่อินเสวียก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็แย่งอภรศักดิ์จากมือเขาไปอย่างเด็ดขาด ไม่ได้ท่านให้ได้แค่ข้าคนเดียวเท่านั้น นางกอดมันไว้แน่น อภรศักดิ์น้ำแข็งดูเหมือนจะรับรู้ได้ ก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายนางทันที เพียงแค่นางหลอมรวมมัน ทุกครั้งที่เจออันตราย อาภรณ์ศักดิ์จะปรากฏขึ้นปกป้องเจ้าของโดยอัตโนมัติ ข้ารับของขวัญจากท่านแล้ว งั้นข้าก็ให้ของขวัญท่านพี่ชิ้นหนึ่ง สิ้นคำพูดในมือของเย่อินเสวีย ก็ปรากฏผลไม้สีส้มเหลืองขึ้นมา ผิวของมันมีเม็ดเล็กๆนี่คือผลชำระไขกระดูก ปีนั้น ข้าต้องใช้ความพยายามอย่างมากถึงจะได้มันมา กินมันเข้าไปท่านจะสามารถก้าวเข้าสู่5อันดับแรกของอัจฉริยะได้ เขามองผลชำระไขกระดูกในมือเย่อินเสวีย คุณค่าของมันไม่ต้องพูดก็รู้ แต่ในทวีปเสวียนเทียนแห่งนี้ ของทุกชิ้นที่สามารถเพิ่มความเร็วในการบำเพ็ญเพียรได้ ล้วนสามารถก่อให้เกิดสงครามนองเลือดได้ ไม่คาดคิดว่าของล้ำค่าระดับสุดยอดเช่นนี้ จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าตน ได้ข้าผู้เป็นสามีขอรับไว้ เขารับผลชำระไขกระดูกจากมือนาง แล้วเก็บเข้าแหวนมิติของตน แม้เขาจะไม่ต้องการมัน แต่เก็บไว้ก็เป็นการรับประกัน ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีโอกาสได้ใช้ ท่านพี่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องบอกความจริงกับท่าน เมื่อเห็นท่าทางลังเลอ้ำอึ้งของนาง ใบหน้าก็ค่อยๆแดงระเรื่อ เขาก็อดสงสัยไม่ได้ในความทรงจำของเขา ทั้งสองคนเพิ่งจะรู้จักกันในแดนลับ นางยังมีความลับอะไรต้องปิดบังอีก เพียงเห็นเย่อินเสวียถอดสร้อยคอ ที่นางสวมอยู่บนคอเสมอ ออกมาปากก็เรียกเบาๆว่าพี่ก้าวน้อยน้องกลับมาแล้ว เขาถามเสียงสั่น ในใจตื่นเต้นนางคือเสี่ยวเสวีย เย่อินเสวียเอียงคอมองเขาพยักหน้าเบาๆในวินาทีนั้นเขาไม่รู้จะบรรยาย ความรู้สึกของตนเองอย่างไร ในหัวของเขามีเพียงความคิดเดียว กอดผู้หญิงตรงหน้าให้แน่น เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวพร้อมกับอ้าแขนกว้าง เย่อินเสวียยังไม่ทันได้ตอบสนอง ก็ถูกเขากอดไว้ทั้งตัว ในขณะเดียวกันนางก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวล อบอุ่นที่ริมฝีปากของตน เผลอครางออกมาเบาๆในหัวของเย่อินเสวียว่างเปล่า เดิมทีนางตั้งใจจะขัดขืน แต่ความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทำให้นางได้แต่อ่อนระทวยอยู่ในอ้อมแขนของเขา ประมาณ10 กว่าลมหายใจผ่านไป เขาถึงได้ผละออกอย่างอาลัยอาวรณ์ ปล่อยเย่อินเสวีย เจ้าคนเจ้าเล่ห์ เย่อินเสวียถึงเพิ่งได้สติ ใบหน้าแดงก่ำเหมือนแอปเปิลสุก อยากได้อีกครั้งไหม พูดแล้วก็ไม่รอ